จากการสัมภาษณ์นะคะใน The Swoon ค่ะ ก็สาวๆ blackpink นะคะมีการพูดถึงกันและกันค่ะ และเมื่อถูกถามนะคะว่า เอ๊ะ ใครกันนะที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายที่สุดค่ะอ่ะ คุณลองทายสิคะว่าทั้งสี่สาว blackpink นี้คิดว่าใครนะเข้ากับคนได้ง่ายมากที่สุดค่ะ ซึ่งจีซู blackpink นะคะ เธอก็บอกด้วยนะคะว่าคนที่เข้ากับคนได้ง่ายค่ะ ก็คือลิซ่านั่นเองนะคะ พูดง่ายๆค่ะว่าถ้าลองให้ลิซ่านะย้อนไปอยู่ในยุคหินนะคะ ก็เชื่อว่าลิซ่าค่ะจะเข้ากับเขาได้ง่ายนะ แถมจะมีชีวิตที่ดีนะคะในยุคนั้นอีกด้วยค่ะ แล้วก็โรเซ่นะคะก็บอกว่ามีเหตุผลนะ ก็ลิซ่าค่ะน่าเชื่อถือได้นะว่าลิซ่าค่ะจะพึ่งพาตัวเองได้ เพราะว่าเธอค่ะเข้มแข็งนะคะ โดยงานนี้ค่ะจีซูก็บอกว่าเห็นด้วยนะ เพราะว่าลิซ่าค่ะเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งที่สุดนะคะในกลุ่มเลยนะ ทั้งเจนนี่แล้วก็โรเซ่ค่ะก็เห็นด้วยค่ะว่าลิซ่าเป็นคนที่เข้มแข็งที่สุดในหมู่ของพวกเธอเลยนะคะ แล้วก็ลิซ่าก็บอกว่าแหมแหมไม่ใช่ฉันแค่ฉันนะก็พวกเธอก็ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นโมเมนต์หนึ่งค่ะที่มีการพูดคุยกันนะคะว่าใครกันนะที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะคะ เป็นไงคะคุณตอบถูกหรือเปล่านะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะสามสาวนะคะทั้งโรเซ่จีซูแล้วก็เจนนี่ค่ะบอกว่าน้องเล็กคนสุดท้องนะคะอย่างลิซ่าค่ะนี่แหละค่ะเป็นคนที่เข้ากับผู้คนได้ง่ายมากที่สุดนะคะ เห็นด้วยหรือเปล่าถ้ายังไงก็ลงมาพูดคุยกันได้นะคะก่อนจบคลิปค่ะก็อีกเช่นเคยนะคะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า